เปิดหน้าสดน้ำฝนกุลณัฐหลังคลอดลูกชายคนที่สอง โอ้โห สวยว้าวมาก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดหน้าสดนักแสดงดังอย่างน้ำฝนกุลณัฐหลังเธอนั้นได้คลอดลูกชายคนที่สอง โอ้โห สวยว้าวมาก เป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำฝนกุลณัฐนั้นได้ผันตัวไปทำหน้าที่ศรีภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัว หลังได้แต่งงานไปกับสามีนักธุรกิจชาวอเมริกันนามว่า จอร์แดน วินเทอร์ จนปัจจุบันได้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสองคนนั่นคือ น้องทาเรีย และลูกอีกคนที่กำลังตั้งท้อง และล่าสุดน้ำฝนกุลณัฐนักแสดงดังนั้นก็ได้คลอดลูกชาย หนุ่มน้อยลูกครึ่ง ทายาทคนที่สองแล้ว ตัวขาว จมูกโด่งมาก โดยเธอนั้นได้โพสต์ต้อนรับลูกชายว่า Welcome to the world Jacob Winter We love you ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดหน้าสดนักแสดงดังอย่างน้ำฝนกุลณัฐหลังเธอนั้นได้คลอดลูกชายคนที่สอง โอ้โห สวยว้าวมาก โดยเธอนั้นได้อัปเดตภาพล่าสุดหลังคลอด พร้อมระบุข้อความว่า การเดินทางครั้งใหม่ของฉันเริ่มต้นขึ้นแล้ว พลังของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่